สวัสดีครับ เรามาอยู่กันที่สถานีแม่กลองและตลาดร่มหุบกันครับ นี่คือด้านหน้าสถานีของเรา และด้านหลังของเราก็คือ ตลาดร่มหุบนั่นเองครับ ตลาดร่มหุบเป็นตลาดการค้าริมทางรถไฟสถานีแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงคราม ที่มีชื่อเสียงด้านความพิเศษของวิถีชีวิตชาวบ้าน ที่ต้องหุบร่ม เก็บร้านค้าอย่างรวดเร็ว เมื่อรถไฟวิ่งผ่านก็เลยทีเดียวครับ และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่ดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติอีกด้วยครับ ส่วนเรานักท่องเที่ยวก็สามารถเดินชม แวะซื้ออาหารทะเลสด ผัก ผลไม้ อาหารท้องถิ่น และของที่ระลึกไปฝากคนที่เรารักได้ด้วยครับผม
ยิงซ้ายยิงซ้ายยิงซ้าย มาเต็มคัน อ่าโอเค โอเค โอเคนะ
Welcome to Thailand ครับ
To Thailand สู่ดินแดนสุขีหลายเชื้อหลายชาตินี่แหละดินแดนเสรีไม่ว่า